เนื่องจากเปิ้ลใส่ whole wheat เยอะนะคะ เนื้อเขาอาจจะร่วนนิดนึง แต่ก็เป็นปกตินะคะของขนมปัง whole wheat นะคะ นุ่มมากๆค่ะนี่นุ่มมากๆนะคะนะตรงนี้เขาไม่ติดกันเพราะว่าเขาเป็นแยมอินทผลัมนะคะเขาก็เนื้อเขาก็จะอาจจะ ห่างกันเป็นโพรงหรืออะไรนิดหนึ่งไม่เป็นไรปกตินะคะ ปกตินี่ วิธีทำไม่ยากค่ะ สูตรนี้ไม่มีน้ำตาลเลยค่ะ หวานจากธรรมชาติ หวานจากอินทผลัมล้วนๆค่ะ แล้วก็ได้สุขภาพด้วยนะคะ เพราะเปิ้ลใส่ whole wheat ไปถึงครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกด subscribe นะคะ และถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ ขั้นแรกนะคะเปิ้ลใส่น้ำเย็นๆนะคะ ลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ แยมอินทผลัมค่ะ แยมอินทผลัมนี่เปิ้ลมีสูตร นะคะ เปิ้ลลงเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้นะคะ เข้าไปดูได้ที่ YouTube นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้เราใช้แยมอินทผลัมแทนน้ำตาลทรายนะคะ จากนั้นนะคะยีสต์ค่ะ ใครไม่มั่นใจว่ายีสต์ทำงานดีหรือเปล่านะคะ พูบก่อนก็ได้นะคะ ให้ยีสต์ทำงานก่อนแล้วค่อยใส่แป้งนะคะ แต่เปิ้ลมั่นใจว่ายีสต์เปิ้ลทำงานดีไม่มีปัญหานะคะ คนให้ยีสต์ละลายค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะใช้ whole wheat และแป้งทำขนมปังอย่างละครึ่งนะคะ ใครจะใช้ whole wheat ล้วนหรือแป้งทำขนมปังล้วนก็ได้นะคะ นะอันนี้ whole wheat นะคะเปิ้ลใช้อย่างละเอียดนะ แล้วก็แป้งทำขนมปังค่ะ จากนั้นตามด้วยเกลือค่ะ คนให้เข้ากันดีให้หมดผงแป้งค่ะ สูตรนี้นะคะเปิ้ลจะนวดแค่พอเข้ากันดีนะคะ นะ มี whole wheat นะคะ เราบางทีเปิ้ลไม่ค่อยชอบนวด whole wheat ให้ขึ้นฟิล์มเท่าไหร่ เนื่องจากแป้ง whole wheat บางทีเขาจะดูดน้ำมากกว่าปกตินะคะ บางยี่ห้อนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรานวดไปเราก็ดูไปนะคะ ถ้าแห้งเติมน้ำได้นะคะ แต่สูตรนี้แฉะนะคะ แต่ว่าแฉะไม่มากนะคะ ใครนวดเครื่องนะคะ นวดให้เข้ากันดีให้ขึ้นฟิล์มเลยก็ได้นะคะ ใครนวดมืออย่างน้อยโดจะต้องเนียนดีนะคะ เนียนเงาดี ยืดหยุ่นและนุ่มมือดีนะคะ ใครนวดไม้แบบเปิ้ลนะคะ เปิ้ลใช้เวลาอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นาทีนะคะ ในการนวดนะคะ มันนวดไปประมาณ สิบ กว่านาทีนะคะ ตอนนี้ก็ดูเนียนดีแล้ว แต่แป้งแฉะนะคะ เนี่ยเขาเนียนยืดหยุ่นดีแล้ว พอค่ะ เดี๋ยวจะพักแป้งเลยนะคะ มันจะรวบแป้งนะคะ ใครจะนวดจนฟิล์มเลยก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่นะ แต่ของเปิ้ลพอแล้วเปิ้ล ถ้าเป็น whole wheat เปิ้ลไม่ค่อยนวดมากนะคะ เปิ้ลทาน้ำมันที่มือและอ่างผสมเล็กน้อยนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อย ที่อ่างผสมกันติดค่ะ แล้วก็ทาที่โดด้วยค่ะ โดติดมือนะคะ แป้งแฉะสูตรนี้ สูตรไหนแป้งแฉะเปิ้ลก็บอกว่าแฉะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ ระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ช้าเร็วนิดหน่อยขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านนะคะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกมาขึ้นรูปกันนะคะ นี่ เขาไม่เด้งกลับนะ แต่ว่าแป้งเหนียวติดมือ นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลเอาออกมาขึ้นรูปเลยนะคะ เอาออกมาไล่ลมแล้วก็ขึ้นรูป แป้งแฉะนะคะ ย้ำ แฉะเล็กน้อย เอามือลูบน้ำมันนะคะ ก่อนจับจะได้ไม่ติดเลอะเทอะนะคะ ปัญหาน้ำมันที่มือเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูป วันนี้เปิ้ลใช้พิมพ์ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม หรือ ยี่สิบคูณสิบคูณสิบ นะคะ สเปรย์น้ำมันหรือเตรียมพิมพ์ให้เรียบร้อยนะคะ เปิ้ลจะรีดเป็นโรลธรรมดานะคะ กว้างและยาว กว้างพอๆกับพิมพ์นะคะ ยาวเล็กน้อย จากนั้นนะคะ เปิ้ลจะทา แยมอินทผลัมนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้ ใครจะใช้แยมอย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่เปิ้ลใช้แยมอินทผลัมนะคะ สูตรแยมอินทผลัม เปิ้ลมีลงไว้ให้ที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ กดดูได้นะคะ หรือเปิ้ลจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ข้างใต้วิดีโอด้วยนะคะ ทาให้ทั่วค่ะหนาบางตามชอบ จะม้วนจาก มันจะม้วนจากด้านบนนะคะ ม้วนโรธรรมดาค่ะ เก็บตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะ เอาด้านตะเข็บไว้ด้านล่างนะคะ ยกใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ นะคะ พักให้แป้งขึ้นจน ประมาณเท่านี้นะคะ เกือบจะถึงขอบพิมพ์แล้วค่อยไปวอร์มเตาเพื่อเตรียมอบนะคะ พักแป้งค่ะ ตอนนี้นะคะเขาก็ขึ้นมาเต็มดีแล้วนะคะ ก่อนอบนะคะ เปิ้ลจะทาหน้าด้วยนมบางๆนะคะ ใครเจ ไม่ต้องทาก็ได้นะคะ น่าจะทาน้ำเต้าหู้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เปิ้ลวอร์มเตาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวพอเตาได้ที่ก็จะเอาเข้าอบนะคะ เมื่อทานมด้านบนเสร็จแล้วนะคะ นำเข้าอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาออกมาเลยนะคะนี่ แล้วก็ นะคะ ทาด้านบนด้วยนมค่ะ หรือเนยละลาย ใครจะทาเนยละลายก็ได้นะคะ ทาด้วยนม ใคร ใครเจก็ทาน้ำเต้าหู้เนาะ หรือทามาการีน นะคะ มาการีนแบบไม่มีไขมันทรานส์ก็มีขายนะคะ นะ โอเค ทาเพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นแล้วก็ให้เงาสวย นะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นสนิทดีนะคะ แล้วค่อยมาดูด้านในกันค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ และถ้าชอบใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอ้ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ